ตอนนี้นะคะมาดูกระทรวงวัฒนธรรมกันบ้างก็มีการประกาศนโยบาย Quick Big Win นะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นการพลิกโฉมงานวัฒนธรรมเข้าถึงคนรุ่นใหม่มากขึ้นค่ะ โดยเจ้ากระทรวงอย่างคุณซาบิดาไทยเศรษฐ์ค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะคะมีการมอบนโยบายกับหน่วยงานในสังกัด บอกว่าการขับเคลื่อนงานก็จะดำเนินการภายใต้แนวคิดไทยไทยค่ะ แต่ก็จะมีการนำต้นทุนทางวัฒนธรรมที่เรามีอยู่ที่หลากหลายเนี่ยเอามาสร้างเป็นมูลค่าเพิ่มรายได้นะคะ เป็นการพลิกโฉมวัฒนธรรมไทย ที่ผนึกกำลังร่วมกันกับภาครัฐ แล้วก็ภาคเอกชนกับคนรุ่นใหม่ด้วยค่ะ
ค่ะก็
ขออภัยนะคะ ซึ่งระยะเวลาในการจำกัดเนี่ยก็จะมีเพียงแค่ 4 เดือนเท่านั้นค่ะ
อืม ค่ะก็มีการออกแบบนโยบายนะคะที่เป็นลักษณะ Quick Big Win นะดำเนินการได้ทันทีแล้วก็จะมี 3 นโยบายนะคะที่เป็น 3 ด้านหลักนะคะก็คือไทยไทยไทยแรกเนี่ยเป็นไทยที่ไม่มียอยักษ์นะคะแล้วก็ไทยที่ 2 ก็คือเป็นไทยประเทศไทยเราเนี่ยแหละเปิดพื้นที่การท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมใหม่ๆนะคะให้กับชุมชนทำให้เกิดการนำศิลปะต่างๆนะคะที่เป็นเสมือนจริงเนี่ยทำให้ประเทศไทยถูกกล่าวขานบนโลกออนไลน์นำไปสู่การเดินทางจริงนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีการผลักดันมาตรการนะคะ cash rebate ค่ะสนับสนุนเงินลงทุนบางส่วนสำหรับผู้ประกอบการที่มีการผลิตภาพยนตร์ผลิตละครซีรีส์แอนิเมชันต่างๆมิวสิกวิดีโอต่างๆนะคะก็จะดำเนินการภายใน 3 เดือนนะคะเพื่อที่จะเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับชาวไทยด้วยรวมถึงติดตามแล้วก็รายงานผลอย่างการเติบโตของ GDP อัตราการจ้างงานเปิดโอกาสใหม่ๆให้กับผู้ประกอบการในไทยนะคะก็คือ CPOT Next Gen Thai Culture X Global Brand นะคะเชื่อมต่อวัฒนธรรมไทยกับระดับโลกผลักดันผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมไทยสู่แพลตฟอร์มระดับนานาชาติกับก็มีการหารือกับทางกระทรวงพาณิชย์ด้วยนะคะเพื่อที่จะเพิ่มช่องทางขยายตลาดใหม่ๆในต่างประเทศนะคะ